มาพี่น้อง นี่สิพามาเปิดเตาครับ เปิดเตาเปิดเตาปิดไว้เป็นสี่หามือเลยเกือบอาทิตย์หนึงแล้วนี่ปิดไว้นะ ปิดไว้นานแล้วครับ เตาเย็นแล้วสิเปิดเอาถ่านมันนี่ครับลุ้นกันว่าจะได้สักกี่กระสอบ <laughs> จึงเลือดจะได้เท่าเด้อ หรือจะได้ทานหรือเปล่านะหรือจะเป็นฟืนนะ โอเค ขั้นแรกก็สีเอาดินออกก่อนเลยพี่น้องครับ เอาดินออกก่อน มีถุงมือเก่าๆสักครู่ไหม